วันนี้ฉันและครอบครัวจะมาล่องเรือนะคะ อุ๊ย ไม่ใช่ค่ะ เราอยู่กันที่วัดค่ะ วัดนี้คือวัดชลอนะคะ ผู้คนมากมายต่าง แวะเวียนกันมาเพื่อถ่ายรูปและลงเรือ ไม่ใช่ค่ะ เอ่อ เรามาทำบุญกันนะคะ พอมาถึงเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมากราบสักการะพระประธานด้านบนก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เดินไปเดินมามากเลยนะคะ เออ เออ สวยงามมากนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็ลงไปข้างล่าง มาไหว้ปู่เวทกันค่ะ แล้วก็สวัสดีลูกนิมิตนะคะ เบนจี้ เบนจี้ทำอะไร และเบนจี้ก็มีปัญหากับฉันมากเลยนะคะ เขารู้สึกว่าดิฉันถ่ายแต่รูปแล้วก็วิดีโอ เขาเอ่อไม่ชอบให้ฉันถ่ายรูปนะคะนะ แต่ว่าเขาก็มีปัญหากับรองเท้าของเขาด้วย ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะก่อนจะกลับเราก็มาหาคุณป้า ซึ่งดิฉันสั่งคุณป้า แต่คุณป้าลืม ก็เลยต้องสั่งใหม่ นูเทลล่าเหมือนจะเดือดนะคะ ไม่รู้ไปโกรธใครมา อร่อยมาก คุณป้า